คำนั้นต้องใช้กับผู้หญิงเปล่าไม่คมไม่คาย
โอ้ นี่ไงมีคนมาแล้ว
โลก คันเมดครับพี่คันเมดครับเมดได้ไหมพี่ คนนี้ก็แครี่อีกแล้วอะ
แครี่อ่ะ
ไม่ไหวไม่ไหวเรามีแครี่สองตัวแล้ว
เมดครับขาดเมดครับ
คันเมดพี่คันเมด พี่พี่พี่รามพี่ลิงผมลิงผมใกล้
โอเค ว่ะ
เฮ้ยเขาเล่นได้อะ
ติดเม็ดฟ้า
เฮ้ยทำไมเป็นกูอยู่แพลตินัมอยู่คนเดียวโอ้โหโคตรอายเลย
เขาเล่นได้เขาเล่นได้
โอ้เลยพี่
อายชาวบ้านเขา
แต่ตอนนี้เจอตึงอ่ะ
สวัสดีครับผมจุมา
มันเราไหลแรง
ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวก็ขึ้นมาเดี๋ยวก็ขึ้นมา
สวัสดีครับ
ถึงตามคุณเลือกแล้ว
ยอน
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
เจออลิส อีกแล้วอ่ะอลิสยุ้ยอ่ะ
เอากบเอากบหรือลัมเบอร์เนาะ
เอ่อแป๊บนึงพี่เอาลัมเบอร์มาก็ได้นะเอากบมาก็ได้เอากบมาพี่เอากบมาเอ้ยกดไม่ได้พี่
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
กดไม่ได้
เอนโซ
ฟอร์เรน
ฟอเรน
ไม่เป็นไรพี่ไอริสเราโหดนะเนี่ยไอริสเราเนี่ย
ไอ้นี่ฮิโรฮิโรลิกอะ
อืมเดี๋ยวให้อลีจัดจัดการให้บายแล้ว
พี่รู้อีก
ยินดีต้อนรับสู่
อันนั้นฟรีไฟพี่
ROV
อ่ะก็ใจมือ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
มึนละสิ
อลิสมาอลิสมายุยยุยน่าจะตามมาด้วย
ยุยยุยยุยอยู่
เนี่ยยุยมา
ไหวปะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่กล้ารวบใครเลยอุ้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 ย
มาซุ่มรอในพุ่มไม้ก่อน
อุ้ยอุ้ยถอยครับพี่ถอยถอยถอย
โอเคไปเลยไปเลยไปเลย โอ้โห รวบหมดเลย
อุ้ยสองสวยสวยได้ดอกถอยถอยถอย
ไม่ไหวไม่ไหว ล่างสองล่างสอง
เฮ้ยหลังท้อง
ทายสิว่าใครกำลังมา
โดน
You have defeated an enemy.
ถอยถอยถอย
An enemy has been defeated.
ได้ปะ
รวบสามอ่ะรวบสามอ่ะ
โอ้ไปไม่ถึงว่ะติด
สวยยุ้ยตายสวย
An enemy has been defeated.
โดน
เอาไปกิน
โอ้โหไม่ตายว่ะ
อันนี้ตายปะไม่ตาย
ไม่ตาย
An enemy has been defeated. An enemy has
เอนโซอยู่บนเอน
ถอย
been defeated.
โซอยู่บน
ไม่ตายอยู่ตายอยู่
ถอยก่อน
เฮ้ย
ความเร็วอย่างเดียวมันไม่พอหรอกนะ
ตายเหรอวะ เอ้า
You have been defeated.
โหควายเอ้ย
โดนอะไร อ่ะคือเดือตา
Your team has destroyed a tower.
Feel the sun มาโง่อีกแล้ว
แล้วมาบ่อยด้วยนะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ไปไป
ตัวและก้าวข้ามขีดจำกัด
รวมตัว ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ยุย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 
แจ็คพอต
อากาศข้างบนเป็นยังไงบ้าง Tower has been
ไม่โดน แตกว่ะ
ยุ้ยจะตายยุ้ยจะตายยุ้ยจะตาย
destroyed.
ได้รวบได้รวบได้รวบได้สองสวย
Onslaught.
โดน
ตายหมดได้หมดสวย
เฮ้ยทำไมยุ้ยมันเดินอย่างนั้นวะ
ป้อมคืนเลยป้อมคืนเลย
งง อยู่ๆยุ้ยมันก็คุกวงในเฉยเลยอะ
เฮ้ยพี่พี่ไปไปกลาง
ขอขอเลือดขอเลือดขอเลือด
Your team has destroyed a tower.
อุ้ยไม่ผ่าน มีมีอันตีนะมีอันตีนะเอาเอาเอาเอนโซป่ะ
รวมตัว
เอาดักอยู่เอาดักอยู่
เออเฮียอะไรเจ็ดแสน
ครึ่งหลอดแล้ว
เนี่ยรวบได้รวบได้รวบได้
ได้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 
ตาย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 สวยสวยสวยถอยเลยถอยเลย
ป้อมกลางน่าเตะมากเลย
มีอันติมีอันติมีรวบมีหนึ่งมีรวบมีอันติ
ได้
อยู่นะรวบได้นะ
สวย
สวย
ตัวที่ตาย
อุ้ยเจ็บ
ไอโซ่ไอโซ่
มีรวบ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 รวบได้รวบได้รวบได้
มาได้หมดเลย
สวย
Destroyed a tower.
ป้อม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 สวย
Defeated an enemy.
ต่อได้เลยต่อได้เลย บนตัวหนึ่งนะ
เอาป้อมยาวเลยก็ได้พี่ป้อมยาว
Kill.
อยู่บนตัวหนึ่ง
ป้อมยาวเลย
An enemy has been defeated.
อ่ะมากลางแล้วเหรอไวยัง
Your team has destroyed a tower.
เนี่ยลิส
Your team has destroyed a tower.
ได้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  ได้ป้อมเลย
กลางครับพี่กลางไปกลาง
รวบรวบรวบไม่ โดนไม่โดน
Your team has destroyed a tower.
เกิดเกิดหนึ่งนะ
จบได้ปะจบได้ปะ
เฮ้ย
พอเล่นมา มีรวบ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 รวบเล่นได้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 เฮ้ยไม่ติดไม่ติด
โจมตีบ้านศัตรูเลย ถอย
ถอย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 
โอเคถอยกันนะไม่มีเลือดเล่นแล้ว
ถอย
จะบนเนี่ยให้ให้หมาอ่ะหมาม่วงเข้าย้อนมาวะ
ถอยก่อน
โอ้ย
An enemy has
สวย
สวย
been defeated.
เอ็มตีไปแล้วล้างแล้วด้วย
โอ้โห
An
หัว
สวย
enemy has been
แตก
สวน
defeated.
จังหวะนี้
ฟอร์เรนซ้ายฟอร์เรนซ้าย
พอเล่นมาพอเล่นมาพอเล่นมา
ได้
เล่นเจ็บพอเล่นเจ็บพอเล่นเจ็บสวยอลิสอลิสอลิสมีฟิกมีฟิกมีฟิก
ขอโทษด้วย
เอโซดิ
โอ้โหเท่
เอนโซยกหนึ่งไม่ใช่เอนโซโดนยก
พระเจ้า
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
คงต้องทิ้งมันนะ
Your tower has been destroyed.
เนี่ยกบเกิดพอดีเลย
มีรวบเมียนติมีรวบเมียนติ
Just follow me.
แทงได้เนี่ยยอนเนี่ย เนี่ยอลิสโดนไปแล้วมีล้างมีล้างมีล้างสวย อุ้ยยอนแรงจัดเลย
ไม่ไหวไม่ไหวพี่ถอยก่อนถอยก่อน
อุ้ยดูดิดูดิ
จงนำหน้าศัตรูหนึ่งก้าวเสมอ
ดูมันลูดดิ
ใช่
ติมี
หายตัว
เนี่ยยอนเนี่ย ไม่โดนโดน
สวัสดีครับ
ฟอร์เรนซ้ายฟอร์เรนซ้ายโดนฟอร์เรนโดนฟอร์เรน หายละโดนฟอร์เรน
ยุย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 
หลังโดนนะ
สวยยุยตาย เฮ้ยยุยไม่ตายเฮ้ย
ตาย
โอ้ยเอ็นโซเชียน
Enemy double kill.
หมดหมดหมด
เราเราเราวิ่งไปเลยก็ได้เนี่ยเราพอพอพอเราถึงเลนกลางอะ
เออออฟออฟออฟโดนเปิด
แค่นี้เราเราเราไปป้อมเลย
ไปยังไงอ่ะ
An ally has been defeated.
ไปยังไงอ่ะ
ลมของนี่คืออาณาเขตของฉัน
เล่นเลยเล่นเลย ไปไป
รวบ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 
ฟอร์เรนฟอร์เรนหลังฟอร์เรนหลัง
รวบรวบรวบหมดรวบหมดสวย
จบ
หมดแล้วผมมาทำผมผมมาทำให้แถวหลังผมมาทำให้หมดแล้ว
หมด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  จบ
โอ้ฟอร์เรนแม่งจะเอาแต่กูเลยเว้ยโอ้หลายรอบแล้ว
เห็นกบรวบปะเมื่อกี้อ่ะเห็นกบรวบปะ
ดีนะเขายกได้
โดนสวนแบบนี้ใครไม่ยอมก็บ้าครับพี่ เป็นไง
เห็นเห็นเห็นกบรวบปะเมื่อกี้อ่ะเห็นกบรวบปะ
มา รวบ
เห็นดิเมื่อกี้ผม
เห็นเห็นปลายตาอยู่เมื่อกี้แต่ไปไม่ได้ฟอร์เรนแม่งจูจีกับผมอยู่อะ
เมื่อกี้ผมสับพิษ โดนหมดเลย
โอเคโอเคเดี๋ยวรอเดี๋ยว
I don't ever slow up, no I don't take shit.
รอ
I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Every